นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
<coughs> ของมารอบที่สอง
ของรอบที่สอง
ครับ รอบแรกมาน่าจะหามือก้อนหนานี่มั้งครับน่าจะประมาณหาหกมือนี่แหละ
<laughs> เออ แมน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 
มา มาท่มจังหวะ
บ่สำบาย
พระอาจารย์
แดดช่วงมันร้อนๆนั่นล่ะ
ป่วยบ่สำบายเนาะครับตอนนั้น
เออแมนแมนป่วยบ่สำบาย
ครับ
ช่วงมันร้อนๆนะครับกันเมีย
ครับ
โอ้ร้อนคักอีหลีที่ช่วงนั้นเนาะ
ท้องร่วง
ท้องร่วงเออ
ช่วงนั้น อากาศมันร้อนแห้งเนาะ
แม่น
อันนี้ ช่วงนี้ฝนเริ่มมาแล้วบาทนี่
ฝนเริ่มมาบาดนี้
โอ้ยจะว่าเลี้ยวไปทางไหนก็เริ่มเขียวหรอ
เออแม่นแม่นแม่น
ครับ
ต้น
ซุ่มเย็นจักหน่อย
ต้นไม้ต้นไหลกันนี่เขาหดน้ำนี่ไวไวอยู่เบิดปี บ่เขียวฝนตกมาขึ้นเดียวเขียววะนี่
อื ม
โอ้ยปล่อยมันตายมันหลด
<laughs>
มันเอาแต่ใจร้าย
เออเฮาหดน้ำหดจังได๋ก็บ่เขียวติ
เออ มั่ว
ว่าถึกฝนเนี่ยเขียวโลด
แม่ขึ้นเดียวเท่านั้นล่ะเดี๋ยวบางพี่น้องพี่ตาเลย เออ
น้ำฝนเนาะน้ำทิพย์เหมือนแล้วครับน้ำฝนป่านน้ำทิพย์ผุนที่ครับ
เออแม่แม่แม่เออ
เอาบัดนี้
อืม
แต่ว่าตอนนั้นมาหาพระอาจารย์กะ โอ้งวดนี้ยังบ่ทันได้ลง จักคลิปเลยสำหรับแนวทาง
แม่นแม่นวันนรกจักขีบเลยอืม
ของพระอาจารย์ครับ ครับเนี่ยคือมาสกิดจังซี่บัดนี้
โนโนโน
<laughs> แมว เป็นยังไงแน่ครับพระอาจารย์
พวกเขาทั้งทั้งความฝันเนาะ
ครับ
ฝันว่าที่ มีผู้เฒ่าสองคน คนมาแล้วพูดละ บาดมือนั่นเขาเจ้าดับเครื่องมือมือเกิดทายอย่างเขาเจ้าดับเครื่อง ก็เลยเมื่อย ห้อนก็ห้อนตีดับเครื่องตีสามไม่ห้อนเนี่ย
ดับเครื่องปั่นไฟบ่ครับ
เออ
อืม
ห้อนได้ออกมานอนข้างนอกพัดลมเนาะมันห้อนห้อนมือมันช่วงมันห้อน
ครับ
ว่าออกไปนอนข้างนอกให้ยุ่งจอยผู้นะว่า
ครับ
อันเพิ่นนั่นก็ลูกทูซาลาได้จานเวิร์ดก็ได้
ครับ
อุ้มอิ่มอุ้มอิ่มอยู่เดียวแล้วล่ะกาแฟดีด
<laughs>
เออวันนี้ก็ได้เห็น มานอนก็เลยหลับไป หลับนอนอยู่ข้างนอกก็หลับไปเสียบไป
ครับ
ฝันเห็นผู้เฒ่าย่างมาแต่ทั้งพุ่นละ มาแต่ไก่เตี๋ยหัวขาวจนพอนจนพอนมาผัวกับเมียฟ้าวฟ้าวเอ้า
อืม
มันว่าจากโลกยางโลกเสียนใต้
ครับยางมาน้ำทางพุ่นละ
เออยางมาทางขึ้นนะพี่
ครับ
อย่างโลกเสียนใต้บ่บ่บ่เข้าไปวัดไปกราบพระอัน พุทธรูปเนี่ยท่าน มันพอดีผมนอนเอ้าท่านนอนอยู่หันเด้ว่าท่านเฮาไปกราบท่านก่อนว่าท่าน
เพิ่นคุยกัน
เออมันคุยกับเมียเพิ่นเอ้า มัน มันคือสิ ยังก็ขันแกงเฮามันคำกับเจ้าบ่ แม่นี่เนาะ
อ่าหมายถึงว่าคนละภพปฏิบ่ครับคนละภพคนละภูมินี่บ่ครับ
เออ เออมันมันมันคือสิคำแล้วว่าท่านเพิ่นว่าเมียเพิ่นว่า
อ๋อ ช่วงนั้นคอนสิแจ้ง
ไว้ตีสี่แล้ว
ตีสี่แล้ว
มามาเผื่อนอนหลับอยู่ทางนอก
ครับ แต่ว่าเพิ่นคุยกันว่า
อืออือ
มันคือสีคำแล้ว
แม่น
อ๋อ
มัน ใกล้ใกล้ค่ำก็บ่เป็นหยังดอกใกล้ฮอดเฮียนเฮาแล้วไปกราบท่านได้ว่าท่าน
ครับ
ฟังเขาเจ้ามาฟ้าเฝ้าเลยถามมาเจ้ากราบแล้วก็ได้ถามมาใส่น้อโยมพ่อโยมแม่เอ้ยคือเฝ้าคือฟังแท้ว่าแต่บ้านเก่าว่าท่านให้แต่ว่า
อืม
อู้นบ้านเก่าอยู่โน่นโพ
ครับ
ไปเรียนบ้านเก่าไปยามหมู่ยามพวกว่าท่านเออไปยามหมู่ก็ด่าผัวเฒ่านี่ก็กินแต่เหล้าว่าท่าน
ครับ <laughs>
เออสัวเสียได้มาว่าท่านมันเลยสิค่ำสิมืด
ครับ
หนึ่งเขาท่านเพี้ยนท่านท่านอันท่านแรงท่านง่ายท่านแรงบ่นี่ว่าท่านเมียเพิ่นว่าเอ้าว่าอยู่นี่บ้านอยู่ไสนี่มันบ้านอยู่ใต้วัดลงมานี่ล่ะว่าท่านต้องลงมาหันซี่จากกุดมาผมลงมากงไม่ไงนี่โอ้เขาเจ้าพากันอยู่นี่ก็
บ้านอยู่ใต้วัด
นี่นี่บ้านอยู่นี่
อ๋อ อยู่ตรงกก กกไม้ใหญ่ๆนี่
พอซี่ลงมานี่แม่บ้านอยู่ฝากโบสถ์ใหม่หันละว่าท่านเพิ่นว่า
ครับ
สองผัวเมีย
เอาก็แสดงว่ามันก็อยู่ในวัดนี่ตัวสั่น
อยู่ในวัดบ้านอยู่นี่ว่าท่าน
ครับ
ว่าบ้านอยู่นี่แล้วว่าเอ้าเอออยู่นี่อยู่ใกล้อยู่พ่อพ่อเฝ้าบัดใดก็ได้ดอกหอดเนี่ยหอดซ่านนั่นแหละว่าท่าน
ครับ
บ้านนี้ก็เลยว่าก็เลยคุยกันไปแป๊บหนึ่งประมาณสักสองนาทีนะเพิ่นก็เลยว่าผมก็นอนหันหัวไปทางตะเวนออกเนาะ
ครับ
อันท่านนะท่านท่านเขียนเลขให้นอนหันหัวให้หันกลับมาทางตะเวนตกเด้อหัวว่าท่าน
อื
เออมานี่ก็บอกเลยมันกูมาคิดเบิ่งแล้วตื่นขึ้นว่ามันกูสิตายโอ้ยมันบอกว่าว่าทางตะเวนตกอ่ะ
ม <laughs> ให้หันหัวไปตะเวนตกดิ
อันในความฝันนั่นหันหันอยู่ดิ
ในความฝันหัน
เออหันมาแล้วหันหันหันมาทางตะเวนตกมื่นตาขึ้นไปเห็นเลขหกสามเหลี่ยมม่งๆอยู่
อันนี้ตื่นไปครับนี่ ที่เห็นเลขนี่
บ่แล้วฝันในฝัน
อ๋อในฝันนั่นล่ะ หมายถึงว่า
เป็นสีเงิน
ครับพอหันหัวกลับมาทางตะเวนตกเสร็จปุ๊บ
เออ แมน
ลืมตาขึ้นในฝันนั่นล่ะลืมตาขึ้น
แมน
เลขเหลี่ยมมงมงอยู่
แมน
โอ้สี
หกสามสามหก
สีเงิน
สีเงิน
โอ้ลอยองค์ลงองค์ลงอยู่บ่ครับมันจังได
เออมันลอยอยู่อากาศแต่ว่านี่เพิ่นว่าหันกลับหันกลับอย่าลืมเด้อหัวกับเก่า
โอ้แม่นตัวล่ะครับ
เออหัวกับเก่าเพิ่นว่าหันเพิ่นว่าหันหัวกลับไปทางไหนเป็นตกให้มืดให้เบิ่งทางไหนเป็นออก
จังค่อยสิเห็นตัวเลข
ได้เขาเขียนตัวเลข
ครับพอหันกลับไปปุ๊บมื่นตาขึ้นหกอ่าสามหก
แม่น
สามหกหกสามครับสามหกหกสาม
หก หกสามสามหก
ลอยองค์ลงองค์ลงอยู่
มันหยุดมันมันหยุดมันหยุดเทิงหยุดไต
อืม
อืมลอยลงลงอยู่วันนี้นี่ล่ะมันว่าสำคัญอยู่ว่าตัวตัวตัวบนบอกให้หันหัวกลับนี่ล่ะ
ให้หันหัวกลับนี่แม่นบ่ครับ
เออให้หันหัวกลับมาทางไหนเป็นตกนี่ล่ะจังเห็นตัวเลข
อืมอาจสิเป็นปริศนาบอกว่าให้กลับหกเป็นเก้าเด้อประมาณนี้บ่ครับ
เออเออบ้านนี้เพื่อก็เขาเจ้าบอกกันสิแล้วเขาเจ้าก็เลยกราบกราบพระเจ้าก็เลยไปเข้ามันสิคำมาท่านอันล่าท่านเมื่อกราบปั๊บปั๊บปั๊บเลยเขาเจ้าก็ย่างน้ำก้นกันลงมานี่ล่ะโอ้บ้านให้เจ้าอยู่แถวนี่ตัวบ่ได้หมู่พวกหลายอยู่ตัวนี่วะ
ครับ
เออ มานี่ว่าสองสองขึ้นหลังไปหัน
ครับ
สองขึ้นหลัง ไปหัน มันว่าผู้เฒ่านั่นคนหลายหลายมาฟ้อนไปฟ้อนอ้อมเตียงนอนคนนี้
อยู่ในกุฏิพระอาจารย์บ่ครับ
อยู่ในกุฏิแม่กุฏิคือกวางกวางไม่เอาไปนอนว้ายคนมาทางไหนมาฟ้อนอ้อมหลายเถอะบาดเถอะ
บู๊ย ว่ามันสิเข้าแล้วบ่ซั่นครับตัวนี้
มาฝันโอ้ฟ้อนโดนฟ้อนจนนอนตื่นจนนอนตื่นพุ่นน่ะฟ้อนเนี่ยเจ้าม่วนอยู่หั่น
ครับ
โอ้ยพวกเจ้าเฮ็ดให้มันขึ้นหนวกหูคักหนวกหูเนี่ยผมอยู่ในฝันนั่น โอ้ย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 ให้ม่วนซะถอยม่วนซะถอย
เพิ่นว่าน่ะบ่ครับ
เอ้ยม่วนซะถอยอาจารย์เอ้ยม่วนซะถอย
เป็นเลสไนจักหน่อยเนาะครับเนาะ
อืม แม่นจะมาฝันอ้อมกุด
ครับ
ฝ่ายทางก็จะได้ว่ากุดตีเจ้ามันกุดใดวะซั่นกุดกุดหมายเลขอีหยัง กุดเลขหมายเลขหนึ่ง <laughs> เพิ่นแล้วเลขหนึ่งในทางหน้าหกสามแต่ว่า อันนี้เว้าสู่ฟังเนาะกันเดียวใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
ครับ ครับ
อืม แล้วก็ว่าเด็ดโป๊ะเลยเลขบ่สะบ่เลขบ่หลายโตเพิ่นมาบอกงวดนี้
อืม ครับ
แต่ว่าเพิ่นมาบอกดีดีดี ม่วนนั่นม่วนห้าหกกันเพิ่นม่วนหกห้าเพิ่นก็มาบอกได้ลางกันนะ
ครับ
บอกกันมึงแม่นซำนี้เดี๋ยวนี้
อืม
ย่างไว้ไว้ไว้ไปผู้อัน
ผู้เฒ่า
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ ผู้เฒ่าผู้ชาย
ผมนอนป่วยเออตอนนั้นเลขออกไปคือผมนอนป่วย
ออกแล้วครับ หลังหวย หลังหวยออกติครับ
หลังหัวออกบอกก้อนก้อนนั่นล่ะบอกผมมา
แม่น ครับ
ผมได้ไปคืนเงินอยู่ พ่อไปหาซื้อลอตเตอรี่ <laughs> อันคู่บาคู่บาอยังเริ่มได้หกหาเพิ่นว่าไงหกหาตัวเดียวมันก็ได้รถก็เขาแดง
อืม หกห้าติ ไปหาลอตเตอรี่
เออมีหกหาใบเดียว
โอ้ย แสดงว่า
งวดนึงหันนะ
งวดมิ แสดงว่ามาโค้งสุดท้ายตัวสั่นครับ
โค้งสุดท้าย
เพราะว่าคลิปที่ผมลงไปงวดที่ผ่านมาเนี่ย บ่มีตัวเลขหกห้า
และและเลาะมือสุดท้ายเลยว่าว่ามันติดกันกับมือเลขสิออกกันล่ะ
ครับ อื
ว่าพระเยซูก็ยังสิได้อยู่แล้ว
ม ครับ โอ้
ผมก็ไปยังหกหาใบเดียวเอาเอาหกหาคู่สุดหนึ่ง
ครับ
กับหมูอยู่กับหมูก็เลยเอาได้ได้
แม่นผู้ชายผู้เดียวกันกับ อ่า ผัวเมียที่เพิ่นย่างมาบ่ครับ
บ่ คนละคน
เป็นคนละคนกัน
อันนี้สูงขาวหัวงอก
ครับ
อันนั้นผู้ดำใหญ่ผู้ยางมาบอก
โอ
ผู้นั้น้ผู้นั้นที่อยู่รอดนั่นน่ะอยู่กุดใหญ่นั่นล่ะ
ครับ
อยู่กุดใหญ่
อืม โอ้ แต่ว่าเพิ่นคือมาบอกคักแท้งวดนี้บอกว่าให้หันหัวไปตะเวนตกเด้อคันอยากเห็นเลข
อืม แม่น
พอหันไปปุ๊บเห็นสีเงินเหลี่ยมมงๆอยู่ลอยอยู่เทิงอากาศหกสาม
แม่น
แต่ว่าอาจารย์ว่าอย่าลืมเพิ่นบอกหันหัว หกอาจจะหันเป็นเก้าก็ได้
แม่น
อืม
เอากับกับกับพิจารณาเบิ่งน้ำเนาะ
<laughs> โอ้ เลขตัวนี้นี่มีโอกาสดีครับ หกสาม หกเก้าสาม
อืม
แต่ว่าบัดนี้เลขธูปปู่ฤาษีดิบัดนี้
แม่น
เพราะว่าปกติเลขธูปปู่ฤาษีนี่ มีงวดแปดสี่ห้านั่นล่ะ
อืม
ที่ งวดที่ผ่านมาเนาะแปดสี่ห้าเนาะ
แม่น
เลขธูปปู่ฤาษีที่บ่มาจักตัวเลย
แม่น
อ่า ในส่วนบนแต่ว่าหานั้นมาล่าง
มาล่าง
แต่ว่างวดนี้ได้แปดศูนย์ห้า
ได้แปดศูนย์ห้า
ครับที่ขออ่าจุดธูปอ่าขอโชคขอลาภน้ำปู่ฤาษีบุญมี
แม่นค่ะ
ครับ ของปู่นี่เพิ่นเคยเข่าบางหลุดกะ งวดที่หลุดกะเข่ามาสองโตก็มี
แม่นแม่นแม่น
ครับ แบบนี้ย่ามหลุดกะ
อืม
งวดหนึ่งหรืออาจจะสองงวดกลับมาเข่าอีกคือเก่า
อืม แม่นแม่น
นะครับสำคัญคือการเลขธูปปู่ฤาษีบุญมี
อืม
ถ้าว่าก็เป็นเลขงามทั้งสองชุดดีครับอาจารย์
อืม สิเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงบ่ได้แมวดื้อ
<laughs> เอาว่างไว้ว่าไรเลยมันบ่ครับ
ว่างไว้บ่ได้เลยอิหยังก็ได้
แมวหลายเนาะ
นอกจากที่ว่าเปิดปวด
ครับ
อืม
อืม เอาจังไดกะ แต่ว่าเมื่อคืนวันพระบ่บ่ฝันอีกกันบ่ครับ
บ่นิ่งๆอยู่เมื่อคืนนี่
อ๋อ
อืม
แสดงว่า น่าจะนิ่งแล้ว
อืม
ขึ้นมาให้ไว้แล้ว
แม่น
หกสาม จะลืมกลับหัวเป็นเก้าสาม
แม่นอย่าลืมหันหัวเพราะว่าเพิ่นบอกให้นอนหันหัวมาทางใดตะเวนตกเด้
ครับ ครับ
เรียกนอนมาทางตะเวนออก
ครับ
มานี่เพิ่นว่าอย่าลืมหันหัวมาทางตะเวนตกเด้อจังสิเห็นเลขท่านเอ้ยว่าซั่นมันว่า
ครับ <laughs> คล้ายๆครับบอกเป็นในๆเนาะครับเนาะ
บอกเป็นแน่ๆว่าจะบอกหันหัวทางตะเวนตกกูสิตายบ่ <laughs> นอนคืนนี้เด้
<laughs> ครับ
เออ
อ๋อ เอากะ
อืม
เดี๋ยวจังใดกะล่องให้ เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาเบิ่งนะครับ แนวทางความฝันของพระอาจารย์
แม่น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 
ครับผม ครับเอาจังใดกะกะสันกะสิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ
ครับสาธุสาธุสาธุ
ครับจังใดกะ ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผมสาธุครับ
อ่านุ่งกัดแดง
ยุ่งหลายเนาะครับเนาะ